จังหวัดปทุมธานี คลื่นคนบุญร่วมพิธีอาบน้ำมนต์เสาร์ 5 แห่งกระทิง หลายปีจึงเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นสิริมงคลในวันสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน 2567 เมื่อเวลา 17.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดตะพัง ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วัดตะพัง จัดพิธีอาบน้ำมนต์เสาร์ 5 ให้กับศิษยานุศิษย์เพื่อเป็นสิริมงคล มีพระครูขันติธรรมรัตน์ เจ้าวาดวัดตะพัง เจ้าพิธี ส่วนบรรยากาศพิธีอาบน้ำมนต์เสาร์ 5 เมื่อเวลา 16.00 น.มีคณะศิษยานุศิษย์ทั้งใกล้และไกลต่างทยอยมาที่วัดตะพัง ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน และต่อมาเมื่อเวลา 17.00 น.พระครูขันติธรรมรัตน์ เจ้าวาดวัดตะพัง เจ้าพิธี สวดคาถาทำน้ำมนต์เสาร์ 5 แห่งกระทิง วันดีนักแล ซึ่งเป็นวันดีขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ปีมะโรง เขาเรียกกันว่าเสาร์ 5 เป็นฤกษ์ดีวันเสาร์ ไม่ใช่จะมีเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะต้องรอให้วันขึ้น 5 ค่ำ ขึ้น 5 ตามปฏิทินไทย ตรงกับวันเสาร์เท่านั้น ซึ่งเป็นวันที่เกิดขึ้นได้ยาก หลายปีจึงจะเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง ต่อมาพิธีเริ่มอาบน้ำมนต์เสาร์ 5 เสาร์ 5 วันแรง เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ตามโบราณกาลในการอาบน้ำมนต์ใต้แสงจันทร์เพื่อเรียกเมตตามหานิยมได้ฤกษ์เสาร์ 5 ส่วนมากก็สามารถทำพิธีได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายให้แคล้วคลาดปลอดภัย การอาบน้ำมนต์เสาร์ 5 ในครั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคล เสริมบารมีค้าขายร่ำรวย และเป็นสิริมงคลในวันสงกรานต์ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายพานุพลสุขสว่าง อายุ 62 ปี ชาวตำบลกระแชง ที่ไปอาบน้ำมนต์เสาร์ 5 กล่าวเสริมว่า วันนี้ได้นำครอบครัว มาอาบน้ำมนต์เสาร์ 5 ซึ่งเป็นวันดี แห่งกระทิง ดีนักแล ซึ่งหลายปีจึงจะเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง วันนี้มาอาบน้ำเพื่อเป็นสิริมงคล ในวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์ ต้องขอขอบพระคุณท่านพระครูขันติธรรมรัตน์ เจ้าวาดวัดตะพัง ที่จะได้จัดพิธีดีๆอย่างนี้ให้กับศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชน ได้อาบน้ำมนต์เสาร์ 5 กัน ซึ่งหลายปีจะเกิดขึ้นมาหนึ่งครั้ง ส่วนวัดตะพังติดกับถนนใหญ่ ถนน 347 ตั้งอยู่หมู่ 5 ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี หาง่าย สารัตน์แก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี